พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบมีมือรองนั่ง หรือพิมพ์บี จากการเทหล่อด้วยดินไทยแบบโบราณ จะมีเม็ดดินเบ้าสีดำเล็กๆ ฝังอยู่ตามผิวองค์พระ คราบขี้เบ้าเกิดจากธรรมชาติ ดูสวยสมบูรณ์สนิทตา หรือในจุดที่หลุดออกไปแล้วจะเป็นรูพรุน ดูเหมือนตามด เนื้อองค์พระเป็นเนื้อทองเหลืองผสม เนื้อโลหะเก่าถึงอายุ ผิวพรรณวรรณะของพระจะปรากฏคราบสีน้ำตาลแก่ เป็นสาแดงๆ ฝ้าสนิมตามซอกลึก องค์พระที่ติดเต็มสมบูรณ์ก็ไม่ต้องทำอะไร องค์ที่มีปุ่มปมเกินก็ตะไบออก